5 อันดับบอสที่โคตรน่ารำคาญใน Genshin Impact 3.0 อันดับที่ 5 นะฮะ ที่ 5 เรายกให้เป็นบอสลูกบาศก์น้ำแข็งเลยคุณผู้ชมเนาะซึ่งไอ้บอสตัวนี้นะฮะสถานีต่อสู้แบบยุติธรรมมาก เป็นบอสลูกบาศก์น้ำแข็งไม่พอเดินเสลอไปอยู่ในภูเขาน้ำแข็งอีกแล้วเราต้องมามั่งเปิดเสาแบบนี้แล้วเราต้องแบบ เราในระหว่างต่อสู้เราต้องคุมแบบคุมไม่ให้เราหนาวจนหนาวตายนะผู้ชมเนาะซึ่งอาการหนาวมันทะลุเกราะด้วยนะฮะมาซึ่งบอสตัวนี้มันสู้ยากยังไงมันเป็นหนึ่งเลยก็คือมันเป็นลูกบาศก์น้ำแข็งมันต้องใช้ธาตุไฟเท่านั้นในการจะตีมันเข้าธาตุไฟแต่ธาตุน้ำแข็งก็ได้เอ้ยไม่ใช่แต่ว่าธาตุแบบธาตุไฟฟ้าก็ได้แหละแต่ว่าธาตุไฟจะดีที่สุดเนาะนี่ทุกคนดู skill มันดิ skill แบบไอ้ท่ากงจักรนั่นเป็นท่าที่หลบยากมากๆเลยทุกคน
冒険だ冒険。
ซึ่งแต่เนื่องจากว่าอย่างผมฟาร์มมาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบอย่างเพื่อนผมเกิดแล้วว่ามีสมุดวิดิตมีของ full แล้วก็เลยจะสู้ง่ายนิดนึงเนาะ อ่ะดูผมสู้ไปละกัน ซึ่งก็ประมาณเนี้ยแล้วก็แบบหลบๆไปแต่ผมมีเกราะด้วยไง
黒き翼よ。
มีเกราะจะปู่จงนะฮะ
そこだ。
ซึ่งถ้าที่เทพอยู่อันดับ 5 นี้บอสตัวนี้นะ เป็นบอสที่แบบ
よし。
สถานีต่อสู้ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เพราะเราต้องแบบต้องคุมแม่เราหนาวตาย และอีกอย่างก็คือบอสตัวนี้ skill กวนตีนมากๆนะทุกคน คือแบบและอีกอย่างคือข้อจำและคือแบบข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือบอสตัวนี้เราต้องเอาธาตุไฟไปตีมันนะแล้วก็แบบหานักธนูอ่ะมาชาร์จยิงอย่างเงี้ยให้ทำลายเกราะบอสเนาะซึ่งถ้าเกิดเราทำลายเกราะบอสไม่ทันบอสก็จะหิวเลือดกลับคืนมานั่นเองนะฮะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็ทำลายเกราะมันเสร็จแล้ว และดูเลือดบอสดิทุกคน ผมว่าผมจำได้ผมลดเลือดบอสไปประมาณแบบ ไปเกือบหมดแล้วนะมันก็ยังเสลอขึ้นมาขนาดนี้อีกอ่ะ เออ ตายก็ดีฮะ ก็ประมาณนี้ชมเราสลับบอสลูกบาศก์น้ำแข็งนะฮะ อันดับที่ 4 นะฮะ
急ごう。
อันดับที่ 4 แล้วทุกคนเนาะเป็นลูกบาศก์น้ำละกัน ก็ยังคงเป็นอันดับของลูกบาศก์อยู่เนาะแต่ผมจะให้เป็นลูกบาศก์น้ำเก่งกว่าลูกบาศก์น้ำแข็งและน่ารำคาญกับลูกบาศก์น้ำแข็งเพราะลูกบาศก์น้ำอ่ะ คือหนึ่งเลยนะลูกบาศก์น้ำอ่ะแบบถึงสถานที่ต่อสู้มันจะไม่มีอาการหนาวหรือไม่มีอาการอะไรก็เหอะ
姿を見せよ。
แต่ว่าลูกบาศก์น้ำเป็นลูกบาศก์ที่เราเดินไกลมากคือมันห่างจากจุด teleport ประมาณแบบหลายสิบบล็อกเลยอ่ะหลายสิบเมตรเลยอ่ะคือแบบนะ คือเราต้องใช้เวลาเดินมันมาแบบเดินมาเดินไปเดินมาเรื่อยๆและอีกอย่างคือถ้าเกิดคิดสภาพถ้าเกิดแบบ เรามาปั้นตัวละครที่ต้องใช้ของจากลูกบาศก์น้ำอ่ะแล้วก็ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมาอีกโอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อ ลูกบาศก์น้ำทำอะไรได้ก็ตามที่เห็นนะฮะเป็นลูกบาศก์เป็นก็ตั้งแต่ลูกรักแหละคือแบบลูกบาศก์นี่ skill แบบ
万歳の。
skill เยอะมาก และเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันพูดไม่ถึง2-3วิแล้วมันเผยมาเหมือนจุดอ่อนมาไม่กี่วิเอง คือแบบ คือที่มันเก่งเพราะลูกบาศก์อันนี้มันเผยจุดอ่อนถี่ฮะแต่ว่ามันเผยจุดอ่อนแบบไม่นานเท่าไหร่เนี่ยทุกคนนับนะประมาณเนี่ย อีกแป๊บเดียวก็น่ะ นิดนึงนะ เนี่ยทุกคนแป๊บเดียวเองอ่ะมันเผยจุดอ่อนประมาณแบบประมาณ 5-6 วิเองมั้งคือแบบ แล้วแบบ คือ skill มันอันเนี้ยมันอลังการแล้วก็จริงแหละมันอลังการก็จริงมันสวยก็จริงแต่ก็สู้ยากอยู่นิดนึงแหละนะทุกคนเนาะ เนี่ยคือแบบอันนี้คือเชื่อไหมถ้าเกิดโลกปู่โจมผมว่าผมกระเด็นไปหลายหินแล้วว่ะทุกคนนะ
そこだ。
แต่เนื่องจากว่ามันเป็นลูกบาศก์น้ำนี่แหละมันก็เลยแพ้ทางธาตุไฟและธาตุน้ำแข็งเนาะซึ่งจุดยากอยู่ตรงนี้แหละคือพอเรากำจัดลูกบาศก์เสร็จเราก็ต้องไปตีของที่มันมาซึ่งตอนนี้มันคือซึ่งลูกบาศก์น้ำมันคือสลามฮะถ้าเราฆ่าสลามไม่หมดแล้วก็ลูกบาศก์น้ำจะหิวเลือดกลับคืนมาแบบครึ่งหลอดเลยอะถ้าเกิดแบบเนี่ยทุกคนดูนะผมฆ่าตัวนี้ไม่ทันผมจะฆ่าตัวนี้ไม่ทันดูนะ
影のカラスが。
เนี่ย คือมันหิวเลือดกลับมาทุกคนก็น่าจะเป็นปกติของลูกบาศก์แหละแต่แบบ ส่วนตัวอันนี้คือความไม่ชอบส่วนตัวนะกับลูกบาศก์น้ำนะทุกคน ก็ประมาณเนี้ย
ここにあり。
คือแบบที่ให้อยู่อันดับเหนือกว่าลูกบาศก์น้ำแข็งก็เพราะลูกบาศก์น้ำมันแบบมันเดินมายากทุกคนมันเดินมายากแล้วแบบ skill ก็เผยจุดอ่อนแป๊บเดียวเองอะนะฮะโอเคไปอันดับต่อไปกันเลยละกัน อันดับที่3นะฮะ
堅如盤石。
อันดับที่3นะผมยกให้เป็น rune Serpent ละกันซึ่งอันนี้มันก็ไม่ได้สู้ยากอะไรหรอกทุกคนแต่ว่าสิ่งที่น่ารำคาญคือเจ้านี่นะเป็นบอสที่เอาแต่มุดดินมุดไปมุดมามุดไปมุดมากว่าจะได้ตีทีนึงนี่แบบเอาตรงๆแบบหลายคนน่าจะเจอมาแล้วนะใน Abyss ชั้นประมาณแบบชั้น12อะนะฮะซึ่งคือแบบ ปวดหัวมากไอ้เจ้าเนี่ยคือแบบเอาแต่มุดดงมุดดินอยู่นั่นแหละมุดไปมุดมาแล้วแบบผุดโผล่อยู่นั่นแหละทุกคนคือมันตัวบอสมันไม่มีอะไรเก่งเลยนะคือแบบถ้าเกิดมันโผล่เหนือดินมาประมาณสักประมาณ1 นาทีมันตายมันไม่รอดนะทุกคนเชื่อผมไหมเนี่ยแต่ที่แบบมันน่าอย่างคือแบบ
雲が
นะ มันเป็นก้อนแบบก้อนเศษเหล็กเดินได้มากกว่าคือแบบตัวมันอึดอะแต่ damage มันไม่มีเขาพูดอย่างนี้ดีกว่าตัวมันอึดแต่ damage มันไม่มีฮะ damage มันแบบ มันดูดิคือแบบผมว่าแบบหลายๆบอสหลายๆตัวมันตีแรงนะแล้วคือแบบกลางโลกก็ต้องกลัวแล้วอะแต่นี่คือกลางโลกแล้วตีชิวๆเลยอะ ทุกคนคือแบบหลายๆคนก็เข้าใจสรรพคุณมันเนาะคือแบบมันน่ารำคาญขนาดไหนมันแบบโผล่โผล่โผล่อย่างเงี้ยและอีกอย่างคือแบบถ้าเกิดเราสู้บอสตัวนี้ได้ถ้าเราไม่เอาไฟฉายไอ้ลูมินัสอะไรสักอย่างมานั่นแหละเราก็จะสู้มันยากครับเพราะเราจะไม่มีอะไรมาเคลียร์พื้นที่ที่มันเป็นไอ้เนี่ยทุกคนเราจะไม่มีอะไรมาเคลียร์มันฮะ ถ้าถามว่ามันก็แค่แบบ มันก็แค่นี้ใช่ไหมแต่ทุกคนดูไปเรื่อยๆฮะ ดูไปเรื่อยๆผมต้องใช้มัน แต่ถึงสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ก็เหอะนะ ก็อาจจะแหลกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าสถานที่ต่อสู้นี่มันแบบนะคือแบบเอฟเฟกต์มันเยอะมากอ่ะผมนึกว่ามันจะไม่แหลกซะอีกเพราะมันอยู่ในเหมือนแซมอ่ะนะฮะ มันเนี่ยทุกคนดูนะผมยิงมันไม่ได้กี่นัดแล้วมันก็มุดดินอีกละดูมัน นี่ฮะแล้วมันก็มาสร้างไอ้นี่อีกโอ้โห
岩山八九天道
เอาเลยเอาปูโจไปเด็กบึ้ม
ここにあり。お嬢様の
แหลกนิดนึงนะทุกคน
よっと。さあ、ほれ。
風を知れ。
นั่นก็มุดดินอีกละท่านี้อะถ้าถามว่าท่านี้แรงไหม
天女盤石。
ไอ้ท่านี้ไม่แรง เขาพูดเลยฮะเป็นท่าที่โคตรเบา คือมันเบาอ่ะแต่มันให้เราน่ารำคาญเฉยๆมันให้เราแบบขยับไม่ได้และติดอยู่ด้านในเฉยๆค่ะ
断罪の
風の赴くままに
ก็ไม่รู้ว่าจะมีมาทำไมอ่ะตรงๆ
お道
แต่หลายๆคนอาจจะแรงไงผมว่ามันไม่แรงเท่าไหร่
散らまく。
下がれ。
ก็น่าจะประมาณนี้มาสำหรับลูเซอร์เพนเนาะก็คือเป็นบอสที่แบบน่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะฮะเพราะมันเอาแต่มุดไปมุดมานั่นแหละเนาะโอเคไปอันดับต่อไปกันเลย อันดับ2นะฮะ
ミュージックスタ
難攻不落。
燃えよ。
อันดับ2ยกให้เป็นบอสหมาทองนี่เลยทุกคนเนาะทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่ามันเฮ้ยมันอลังการมากๆเลยแต่ทุกคนความอลังการของมันมันแลกมากับว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่แบบเงื่อนไขการสู้ค่อนข้าง
姿を見せよ。
fix อยู่ ก็คือเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบอสตัวนี้นะคะเป็นบอสที่สามารถกัดทะลุโล่ได้ทุกคนเห็นไอ้นั่นปะไอ้ที่มันเป็นแบบสีไอ้ที่มันเป็นสถานะที่ติดตัวแล้วเนี่ยนั่นแหละฮะไอ้นั่นคือสถานะกัดกร่อนซึ่งมันสามารถทะลุโล่ได้และเราต้องแบบหนึ่งเราต้องเอาตัวฮิวไปดีๆมาผมใช้บาบาร่าก็ได้
設立先陣。
และอีกอย่างคือนอกจากตัวฮิวแล้วก็ตัวสร้างโล่เพื่อกันไม่ให้น้องตีธรรมดาแล้วมาโดนเราอะทุกคนดูนะดู
バーバラ、行くよ。
คือแบบ skill วงไอ้ลานตีบอสก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่อ่ะมันก็กว้างนะแต่ว่าแบบ skill บอสดูดิทุกคนดูมัน แต่พอใช้ skill เสร็จนี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ
断罪の元気出してよ。
คือโดยรวมนะบอสตัวนี้เป็นบอสที่ตีแรงแล้วเราต้องเอาตัวฮิวมายื้อมันนะฮะ มันตีแรงแล้วมันตีทะลุโล่แล้วมันตอดเราไปเรื่อยๆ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 นะฮะ มีครั้งหนึ่งมีครั้งแรกที่ผมสู้บอสตัวเนี้ยผมแพ้ทุกคนผมแพ้ผมไม่มีเกาะปูจนผมแพ้เอาตรงๆอ่ะ อันนี้ก็สิ่งที่น่ารำคาญเหมือนกัน
岩山八九。
บอสตัวนี้เราต้องทำลายเนี่ยไอ้ที่ผมทำลายอยู่เนี่ยเพื่อทำลายเกาะบอสเราไม่สามารถทำลายเกาะบอสโดยตรงได้ทุกคน นั่นแย่มาก
ミュージック
ซึ่งในระหว่างที่เราแบบทำลายนี้บอสก็สามารถใช้ skill มาหาเราได้ฮะเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยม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 เลย ดูมาทุกคน ซึ่งถ้าเกิดบอสตัวนี้เราถ้าให้ดีเราหลีกเลี่ยงว่าอย่าไปโดน skill มันดีกว่านั่นไงปู่โจผมจะเริ่มหมดละผมต้องกินอาหารเลยเนี่ย เนี่ยคือแบบเราหลีกเลี่ยงไม่ให้โดน skill มันดีกว่าไม่ก็โดนไม่ให้โดนมันกัดฮะถ้าโดนมันกัดทีนึงนี่แบบเราต้องมานั่งกินอาหารเปลืองอาหารอีกอะ
難攻不落。
くらえ。
แต่ใครมีโคโคมิอาจจะสู้ง่ายก็ได้แหละนะคะแต่ผมไม่ได้เปิดโคโคมิไง
姿を見せ。
ほれ。
ซึ่งอันนี้เราก็ทำลายสี่ทิศไปทำลายทั้งสี่ทิศไปฮะ ซึ่งก็นะแต่ก็ดีอย่างคือบอสตัวนี้มันฮิวตัวเองไม่ได้ พอ ก็ดีเพราะมันฮิวตัวเองไม่ได้มันเลือดเท่าไหร่ก็เลือดเท่านั้น ก็ดีแล้วเนาะเพราะถ้าเกิดมันฮิวตัวเองได้บอสตัวนี้จะขี้โกงมากทุกคนนะฮะ อ่ะ ซึ่งไอเสานี้ก็คือเราต้องเอาธาตุหินมาพังมันจะพังเร็วมากนะฮะสังเกตเมื่อกี้พอเสาปูจงขึ้นเป็นแถบเลย พอเราทำลายนั่นเสร็จแล้วเราก็มาลุมสกรรมบอสตัวนี้เลยฮะ จังหวะนี้แหละแล้วเป็นจังหวะที่เราต้องจังหวะของแบบของนักดาบทั้งหลายของคนมีดาบนะฮะ คืออ่ะก็ตีมันไปเรื่อยๆ
みんなを守るからね。
แล้วจังหวะนี้ก็ฮิวไปด้วยแหละเพราะว่าพอบอสตัวนี้มันลดเลือดเก่งมาก นั่นแหละ ซึ่งนะฮะหลายๆคนที่ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจว่าแบบน่าจะโกโลกับยุนจินมั้งถ้าจะไม่ผิดที่ต้องพึ่งของตัวนี้ คือแบบใครจะปั้นสองคนสองตัวนั้นนะต้องมาตีเจ้านี่ทุกคน นะฮะ หลายๆคนมองว่าน่ารักก็น่ารักแหละผมว่ามันก็น่ารักดีแต่น้องแบบเนี่ย ที่สภาพดีถ้าเกิดคุณไม่ได้ปั้นบาบาร่าคุณไปปั้นโนเอลเพื่อเสกเกาะหรือไม่ได้ไม่มีปู่จงไม่มี DPS ระยะไกลอย่างเงี้ย คุณจะทำยังไงฮะไอ้กาบีบอสตัวนี้ เป็นไง อันนี้คือผมว่าผมจัดทีมมาดีอยู่นะไอ้พวกทีมที่ผมมีนี่ก็90หมดเลยทุกคน โอเค อันดับที่1ฮะ คงเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
適切な時に積むといい。
ไอ้บอสข้างเก่าไฟฟ้าตัวนี้ทุกคน ซึ่งไอ้เจ้านี่นะคะผมเกลียดมันเพราะอะไร เพราะมันเป็นบอสที่มาใน Abyss และมันอยู่ใน Abyss นานมาก ซึ่งบอสตัวนี้ความสามารถก็คือมันเป็นบอสที่บินได้ มันบินได้ และอีกอย่างคือมันเป็นบอสที่ skill โคตรถี่ฮะ
風を知れ。
skill แบบ skill ต่อ skill อะไรมันมีเยอะมาก ซึ่งโล่ปู่จงเกือบเอาไม่อยู่ ทุกคนดูดิ มันเพิ่งใช้ skill ไอ้วงบีบไปนิดเดียวเลย มันก็ skill กรงดักหนูมาให้เราอีกละ ดูมัน ดู แล้วก็ต่อด้วย skill อย่างนี้อีกฮะ ผมแบบปวดหัวปวดหัวกับการตีบอสตัวนี้อ่ะ
風の行く先を。
อีกอย่างคือบอสตัวนี้นะฮะ มันเป็นธาตุไฟฟ้า มันแพ้สองอย่างก็คือไฟกับน้ำแข็ง ซึ่งถ้าเกิดเอาดีเวที่เป็นดาบไฟอ่ะ หรือแบบเอาดาบไฟหรืออะไรระยะใกล้ไปตีน่าจะสู้ยากแน่ๆ เพราะมันบินได้ทุกคนแล้วจังหวะเนี่ย
もみちばを
มันบินอีกละมันแบบ
散らまく。
ผมเกลียดมันจริงๆเลยทุกคน ดูสิคือแบบมันเหมือนเป็นบอสที่แบบมันเป็นบอสที่แบบปกติบอสจะใช้ skill ไม่ถี่นะแต่เจ้านี่เหมือน skill แบบ skill ไม่มี cooldown อ่ะ skill ไม่ใช่ mana ไม่มี cooldown อ่ะทุกคน
風の赴くままに。
นะ skill นี้ด้วยมี skill พุ่งมาแบบนี้ด้วยคือ skill มันเยอะมากทุกคน คือสู้บอสตัวนี้เตรียมทุกคนต้องปั้นตัวโล่มาตีมันอ่ะ ไม่มีตัวโล่คือสู้ยากมาก
風の行く先を。
อ่ะ คือแบบผมพูดอ่ะทุกคนลองนับดิว่ามันใช้ไปกี่ skill ลองนับดูฮะผมว่าน่าจะนับ10อันอะมันใช้ skill บ่อยมากและถี่มากอะทุกคน
風の赴くままに。
ก็ตามที่บอกถึงไหนแล้วก็ตามที่บอกนะว่ามันชนะแค่เอ้ยมันแพ้แค่ไฟกับน้ำแข็งเอ้ยไฟกับน้ำแข็งก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ทุกผู้ชมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายนะฮะก็คือไม่ได้เล่นไม่ได้อัด Genshin นานเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายครับทุกคน
そこだ。